ทีนี้เนี่ยเราลองย้อนกลับมาดูนะครับ เจ้าตัวโปรเจกต์ที่เป็นการใช้ 7 segment ของเรากันนะครับ ก็คือไอ้เจ้าตัวโปรเจกต์นี้นะที่มีการนับเลข 0 1 2 3 4 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเอาฟังก์ชันนะครับที่เราเรียนกันในเลคเชอร์ที่แล้วเนี่ยมาช่วยทำให้โค้ดตรงนี้เนี่ยมันอ่านง่ายขึ้นได้ยังไง ผมนะครับบอกว่าเดี๋ยวผมจะสร้างฟังก์ชัน1ฟังก์ชันนะครับ อันนี้ผมออกมาด้านนอกสุดนะครับ ด้านนอก loop เลยนะครับ ประกาศฟังก์ชัน1ฟังก์ชันนะเป็น void function นะครับ ชื่อฟังก์ชันว่า show digit ตรงนี้จริงๆ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมให้ชื่อว่า show digit นะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยจะรับพารามิเตอร์ 1 ตัว int นะครับ ผมให้ตั้งชื่อมันนะครับว่าเป็น digit ละกันนะครับ ตัวแปรนี้ชื่อว่า digit นะครับ ฟังก์ชันนี้รับพารามิเตอร์ที่เป็น int 1 ตัวนะครับ รับ digit เข้ามานะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายโค้ดส่วนที่ใช้ในการโชว์หลอดไฟอันนี้นะครับ เข้าไปอยู่ด้านในฟังก์ชันนี้นะครับ วิธีการย้ายนะครับก็มีได้หลายวิธีนะครับ ก็คือ ผมก็จะกด cut ก็ได้นะครับ กด cut ก็คือกด Ctrl X นะครับ หรือถ้าใครไม่ถนัดก็ Ctrl C มา ก็คือ copy ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบมันทิ้งก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยไป paste ด้านใน show digit ตรงนี้นะครับ เท่านี้นะผมก็จะย้ายฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่ด้านใน show digit แล้วนะครับ มีสิ่งที่ต้องเปลี่ยนอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวแปร value ตัวนี้เนี่ยผมจะต้องเปลี่ยนนะครับไปใช้ตัวแปรที่เป็น digit นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น digit เท่ากับ1 digit เท่ากับ2เปลี่ยนให้หมดนะครับ หรือใครจะใช้สูตรที่ผมสอนก็ได้นะครับ ก็คือกด Ctrl D นะครับ มันก็จะเลือกตัวซ้ำใช่ไหมครับ แบบนี้นะ มันก็จะเลือกตัวซ้ำจากนั้นเราก็ Ctrl V paste เปลี่ยนทุกตัวที่เป็น value เนี่ยให้เป็น digit ให้หมดเลยก็ได้นะครับแต่มีจุดต้องระวังนะครับ ถ้าใครใช้ Ctrl D เนี่ยต้องระวังว่าอย่ากดเกินนะครับ เพราะว่าถ้ากดเกินเนี่ยมันอาจจะไปเปลี่ยนไอตัวแปรด้านบนตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นตัวแปรที่เขียนว่า value เหมือนกันนะครับ ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เมื่อผมแก้นะครับ ด้านในฟังก์ชันเนี่ยไปใช้คำว่า digit แล้วเนี่ยหมายความว่าฟังก์ชันนี้นะครับ ถ้าผมเรียกว่า show digit แล้วผมใส่เลข0เข้ามา สมมติว่าผมสั่งโชว์เรียก show digit นะครับแล้วใส่เลข0เข้ามานะครับ โค้ดบรรทัดนี้ก็จะทำงาน ซึ่งเป็นการโชว์หลอดไฟเลข0ถูกไหมครับ ถ้าผมสั่ง show digit แล้วผมใส่เลข 8 เข้ามา โค้ดบรรทัดนี้ก็จะทำงานถูกไหมครับ ซึ่งมันก็จะเป็นโค้ดชุดที่โชว์เลข 8 นั่นเองถูกไหมครับ เพราะอย่างนั้นเนี่ยถ้าผมแค่แก้โค้ดเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ เวลาที่ผมต้องการจะโชว์ตัวเลขนะครับ ต้องการจะโชว์ตัวเลขอะไรนะครับ ผมแค่สั่งว่า show digit ได้ไหมครับ แล้วก็ใส่เลขที่ผมอยากจะโชว์ไปได้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมอยากโชว์เลข0นะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ถ้าผมสั่งใน loop ผมสั่ง show digit 0นะครับ ถ้าผมอัปโหลดนะ มันก็จะโชว์เป็นเลข0ทันที เห็นไหมครับ หรือถ้าผมอยากจะโชว์เป็นเลขอะไรนะครับ ผมก็ใส่เลขที่ผมต้องการจะโชว์ หรือนะครับ ถ้าผมอยากจะโชว์ตัวแปร value นะครับ ผมก็สั่ง show digit value ไปแบบนี้นะครับ เพราะว่า value ตัวนี้ของผมเนี่ยมันบวกขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าใน loop เนี่ยอ่านง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แบบนี้เนี่ยเราก็จะได้โปรแกรมหน้าตาลักษณะเดิมนะครับ แต่นะครับสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยโปรแกรมของเราเนี่ยมันอ่านง่ายขึ้นมากเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ใช่ไหมครับมี setup เนาะแล้วก็ใน loop เนี่ยมีอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับไม่มีไอ้เจ้าตัว if ยาวๆเนี่ยเข้ามาให้วุ่นวายนะครับใน loop เนี่ยมันก็จะอ่านง่ายขึ้น มันก็จะเห็นว่าโอเคบรรทัดนี้นะครับก็คือเราสั่งโชว์เลขถูกไหมครับ แล้วก็บรรทัดนี้ บวกตัวแปร value มันก็จะอ่านง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับตอนที่เราเอา if เนี่ยมาใส่ไว้ใน loop ตรงนี้เลยนะครับ ก็สังเกตนะครับว่า Function เนี่ยมันช่วยทำให้เราเขียนโค้ดได้มีระเบียบมากขึ้นนะครับ การเขียนโค้ดที่มีระเบียบเนี่ยมันสำคัญนะเพราะว่ามันจะทำให้อนาคตเนี่ยเราสามารถแก้ไขโค้ดของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ